ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นรูปตะขาบจิ๋วนะคะ อันนี้เป็นจิ๋วมาก ตะขาบจิ๋วมากนะคะ หน่อยตะเอแตะแอะ เล็กสุดที่เคยทำมานะคะ รวมเล็บ30เท่าไหร่35
38
38เซนวง30ผ่าศูนย์กลางวง30 30เป๊ะปะ
ประมาณ
รวมเล็บแล้ว35เซนนะคะ รวมเล็บแล้ว35เซนตะขาบจิ๋วนะคะกำลังขึ้นรูป น้อยสุดที่เคยเฮ็ดมากก็ว่าได้นะคะ ชุดนี้ไปที่ไหนเอ่ย
ใช่ปะ สระบุรีปะ บ่แน่ใจ
สระบุรีอะ
ว่าเป็นสระบุรีแถวนี้แหละภาคกลาง
ลงภาคกลางก็แล้วกันเนาะ
จำบ่ได้ จำบ่ได้
ต้องเบิ่งในที่อยู่เพิ่นให้มานะคะ คือเล็กสุดแล้วนี่ ที่เคยทำมาแล้วก็ แห้งน้อยแห้งดัดวงยากนะคะ ใช้เป็นเหล็กเพลานะคะ วงใช้เป็นเหล็กเพลา ตัวนี้ขึ้นรูปเสร็จ ขึ้นรูปเสร็จ หน่อยอีหลีพี่น้อง <laughs> นะคะที่เคยเฮ็ดมากก็คือ เล็กสุดแล้วนี่ สำหรับตะขาบจิ๋ว confaorai นะคะ เป็นของลูกค้าตำบลม่วงหวานนะคะ เบิ่งในไลน์มาแล้วตำบลม่วงหวาน ม่วงหวาน อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีนะคะ สำหรับตะขาบจิ๋ว เฮ็ดเสร็จแล้วคือสิเป็นตาฮักพี่น้อง <laughs> นะคะ ขึ้นรูปแล้วนะ ใช้เวลา ดัดอยู่นานพอสมควรนะคะเพราะว่า เราบ่เคยดัดวงน้อย ปานนี้นะคะเราก็ต้องมา แต่งลูกดัดของเราอีกนะคะ
เหลี่ยมตัวนี้เป็นรูเพลา
ตะขาบจิ๋วตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นเพลาเหลี่ยม
เหลี่ยมเพลานิ้ว เพลานิ้วหกเหลี่ยม
เพลานิ้วหกเหลี่ยมนะคะ ตะขาบจิ๋วแต่ละรุ่นนะคะ เพลาสิบ่ซ้ำกันนะคะพี่น้อง ตัวนี้เป็นเพลาหกเหลี่ยม เพลานิ้วหกเหลี่ยม เริ่มติดเล็บค่ะ น้อยคักอีหลี <laughs> ตาฮักเนาะ
นี่เด้ติดแล้วแล้ว
ไหนตัวติดเสร็จ อ๋อ ตัวนั้นติดเสร็จ ติดเสร็จแต่ยังไม่เสร็จนะคะ หน่อยคัก <laughs> ตะเอแต่แอะ ติดเสร็จแต่ยังบ่เสร็จนะคะ นี่
เล็กหนีบไปก็ซะ
ติดค้ำยันนะคะ ค้ำยัน ติดค้ำยัน เล็บตะขาบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เสร็จนะคะ ติดเสร็จก็คือ
ตัวกันตรงแดนนั่น
ติดเสร็จแล้วก็คือขัดพ่นสีเนาะค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นตะขาบจิ๋ว จิ๋วมาก
น้อยสุดแล้วที่เคยเห็นมา
จิ๋วมากนะคะ เสร็จแล้วก็ขัดพ่นสีนะคะ ส่งให้เจ้าของเพื่อนอยู่สระบุรี หน่อยสุดที่เคยเฮ็ดมานะคะ แล้วก็ดัดวง ดัดวงยากสุดเลย เพราะว่าแท่นดัดเฮา มันต้องมาปรับใหม่นะคะ มาปรับ ตัวลูกกลิ้งดัดใหม่ แต่ปานนั้นก็ยัง ดัดเข้ายากอยู่พี่น้อง ถึงมันเป็นวงมันจะเป็นเพลามันแข็งนะคะ
เน้นความแข็งแรงเนาะ มันบ่ได้เน้นดัดง่าย แข็งแรงยอดเยี่ยม รถห่างก่อน เดี๋ยวบ่ได้ห่าง
เพลาเป็นเหล็กเหลี่ยม นะคะ เหล็กนิ้ว เหล็กเหลี่ยม หกเหลี่ยมนะคะ เน้นย้ำว่าแต่ละรุ่นบ่คือกันเด้อพี่น้องนะคะ เพลา แต่ละรุ่นบ่คือกันนะคะ บางรุ่นก็กลม บางรุ่นก็เหลี่ยม อันนี้ล้อสิอยู่ใต้บังโคลนนะคะ บ่ได้ยื่นออกมา ของเฮาเฮ็ดล้ออยู่ใต้บังโคลนนะคะ บ่ได้ยื่น ก่ายบังโคลนออกไปนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นสิสั่งทำละนะคะ ทำให้ได้หมดเนาะ อยากได้แบบใด อยากได้แบบไหนสั่งทำได้หมดนะคะ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับตะขาบจิ๋ว จิ๋วจริงๆ นะคะ ออกมากะตาฮักเนาะพี่น้อง ตะเมาะตะแมะ โอ้ย ก็จะได้ประมาณนี้ ขัดพ่นสี ค่ะ ออกมาเป็นตาฮักหลายตรงนี้ หน่อยคักอีหลีนะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย เหลือพ่นสีนะคะ เสร็จไปอีกหนึ่งชิ้นงาน ส่งสระบุรีนะคะสำหรับ จิ๋วตัวนี้ส่งสระบุรี ค่ะพี่น้องสนใจกะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ บ่ว่าสิเป็นทางติดต่อมาได้ทาง เฟซ นะคะ เฟซ confaorai ฮ่องเต้ confaorai หรือว่าจะเป็นเพจ confaorai นะคะ หรือว่าจะเป็น YouTube confaorai ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ ทางเบอร์โทรเดี๋ยว สิ เบอร์โทรเดี๋ยวพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ สวยงามนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ว่าเขาเคยดูแลแม่เขาทำอะไรต่างๆ ก็มีความทางด้านของเราก็เลยรู้สึกแต่ก็ยังสังเกตอยู่ว่าเขาทำได้จริง คือเหมือนเป็นคนนอกแล้วเขามาอยู่ในบ้านเราแล้วมาดูแลคนที่เรารัก เราก็ ถูกทุก อย่าง
ซึ่งเขาดีมากครับคือ
แล้วเขาสามารถทำให้คนป่วยติดเตียงขึ้นมาช่วยตัวเองเบื้องต้นได้